วันนี้นะครับผมจะเข้ามาพ่นดินนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดแล้วนะครับ เราจะพ่นดินปรับสภาพดินนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักดินจะเป็นกรดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไฟท็อปค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเชื้อไฟท็อปจะมาจากดินนะครับ ระเหยขึ้นมาโดนใบนะครับ ก็จะเข้าใบ โดยเฉพาะต้นทุเรียนที่เป็นทุเรียนใหญ่นะครับ ถ้าไฟท็อประเหยขึ้นไปนะครับ และลามไปที่ใบที่กิ่งนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ต้นทุเรียนที่มีลูกอยู่ก็จะเป็นท็อปที่ลูกด้วยนะครับ และถ้าต้นทุเรียนต้นไหนเป็นท็อปที่ลูกนะครับ ก็จะลามไปทั้งต้นเลยนะครับ เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะเข้ามาพ่นดินนะครับ ในสวนทุเรียนแปลงเล็กนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้นะครับจะเป็นชุดยอดใบนะครับ ที่ออกมาในช่วงฝนตกนะครับ เราไม่ได้ทำการฉีดพ่นนะครับ ยอดนี้ก็จะเสียไปนะครับ ทุกคน นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ยอดรอบที่แล้วจะโดนแมลงกัดกินไปเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ส่วนใบที่เป็นสีเขียวเข้มนี้ครับ จะเป็นรอบใบก่อนหน้าที่ฝนจะตกนะครับ ได้ทำการฉีดพ่นไปนะครับ ใบก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่ยอดใหม่ที่ออกมาตอนนี้นะครับ เสียหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยอดใหม่นะครับ จะเป็นยอดนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดนี้กำลังจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนพ่นดินนะครับ ผมจะใส่สาหร่ายไปด้วยนะครับ เพื่อกระตุ้นนะครับ ให้ยอดของเขาออกมานะครับ นี่ ครับทุกคน ส่วนตัวที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นฮิวมิกนะครับ100 กรัมนะครับ จะเป็นฮิวมิก100 กรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวยารา1ตัวนะครับ ผมจะใช้ตัวยารานะครับ200นะครับ นี่นะครับ จะใช้ ยารานะครับ200นะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ นี่นะครับ จะใส่โพลีอัลฟอร์นะครับ หรือยาราลงไปนะครับ ในอัตรา200นะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมจะบวกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวสาหร่ายนะครับ ผมจะใช้สาหร่ายนะครับ300นะครับ เพราะว่าผมต้องการทำยอดใหม่นะครับ เพราะว่ายอดก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ในช่วงฝนตกนะครับ ไม่ได้ทำการฉีดพ่นใบนะครับ ก็เลยทำให้ยอดเสียนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำยอดใหม่นะครับ ผมจะบวกด้วยนะครับ สาหร่ายด้วยนะครับ1ตัวนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้สาหร่ายนะครับ300นะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้แค่3ตัวนะครับสำหรับการพ่นดินนะครับ เราจะใช้3ตัวนี้บวกกันนะครับ ในการพ่นดินนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ เราใช้ถัง200 ลิตรนะครับ ใช้ถัง 200 ลิตรนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ อัตราส่วนก็อย่างที่บอกนะครับ จะใช้ฮิวมิค 100 กรัมนะครับ จะใช้ยารานะครับ 200 นะครับ แล้วก็บวกด้วยสาหร่าย 300 นะครับ ต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ ทุกคนสามารถ บวกรวมกันได้เลยนะครับ ฉีดพ่นนะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะทำการฉีดพ่นดินนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ฉีดพ่นดินรอบๆโคนครับ รอบๆทรงพุ่มตามปกติได้เลยครับ